ดูดิ อ้าว คอกหลุดแล้ว กำลังเล่นเลย กำลังเล่นเลย จ๊ะเอ๋ <laughs> บอกก่อน นี่เขาขอฮะขออาหาร
ใช่ใช่ ยื่นมาขออาหารจริง
ยื่นมาขออาหารฮะ
ๆมันมีลูกแฝดไม่ใช่เหรอ
แฝดอยู่ข้างในฮะ
ตอนนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ครับนี่เกิดได้เรียกกัน แฝดเกิดก่อนแล้วก็ เชือกนี้เกิดตามหลัง ดูฮะ ดูฮะ ดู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 โอ้คาบสายยางวิ่งแล้ว โอ้โหคาบสายยางวิ่งแล้ว เออ เออเอ้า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 ไปไหนไปไหน เออ เล่นน้ำไหมเล่นน้ำไหม
บอล
เล่นน้ำไหมเล่นน้ำไหม โอ้โหชอบสายยางฮะ เห็นเหยียบน้ำนี่ หาวดองๆเลยครับ อาบน้ำหน่อยอาบน้ำหน่อย อาบน้ำให้น้องแฝดหน่อยโอ้ให้แล้วให้โอ้ รถถังหน่อย โอ้โห รถถังรถถัง
อ่า
โอ้โหโอ้โหอยากจะวิ่งเล่นแล้วนะฮะตอนนี้ อยากจะวิ่งเล่นแล้ว นี่คือวิถีชาวช้าง
เล่นน้ำชอบน้
ดูเขาอาบน้ำให้ อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนเร็ว อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน โอ้โหโอ้โห อือหืออือหือ ไม่อยู่นิ่งครับ วิ่งใส่น้ำเลยนะฮะ มีส้นด้วยมีส้นด้วย มีจระเข้ฟาดหางด้วยเอา
ำยาวเลย
เออ
ยาวมากเลย
จระเข้ฟาดหางเอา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 
ยาว
มีจระเข้ฟาดหางให้พ่อควานด้วยนะฮะ อ้าวอ้าวอ้าว กำลังมันเลยนะตอนนี้อ้ออ้ออ้อ จ๊ะเอ๋ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาละครับเอาละครับ มีจระเข้ด้วย จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ อือหืออือหือ อือหืออือหืออือหือ
หยิบสายยางมาหยิบสายยางมา
อ่ะเอาก่อน
ดูบุหรี่ยางเนี่ย
อือหือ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 
ทำไมพี่
นี่ครับการอาบน้ำของรถถังนะครับวันนี้ แล้วก็ความน่ารักของรถถัง เอานี่ครับทุกคนครับวิถีชาวช้างวิถีควานช้าง พระเนียดคล้องช้างอยุธยาครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ ขอลงคลิปก่อน เอาทุกคนมาดู แม่น้ำผึ้งนะครับตอนนี้ กับน้องแก้วฟ้า น้องแก้วฟ้ากับแม่น้ำผึ้งเป็นอย่างไร จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้ะ แวบ แวบ อือหืออ้าปากกว้างเลย จ๊ะเอ๋ อ้าวใครจะซื้ออาหารป้อนน้องก็ซื้อนะครับ เขาขอแล้วครับตอนนี้ <laughs> ขอแล้วหิวแล้ว นี่ฮะ แม่ FC เขานั่งอยู่นะฮะ เขาขอแล้วนะ นี่ครับแม่น้ำผึ้งเมื่อกี้ไปดูช้างแฝดหลับแล้ว ก็ไม่เป็นไร ระหว่างนี้เราก็มาดูน้อง แก้วฟ้า กับแม่น้ำผึ้งกัน ว่าเป็นอย่างไร นี่ครับบรรยากาศวันนี้วันพฤหัสที่ 11 นะครับ ไม่ใช่มิ 11 เดือน 7 แล้วกัน กรกฎาคมใช่ไหม นี่แก้วฟ้านะฮะ กับแม่ของเขานะฮะ เขากำลัง เล่นอยู่ตรงนี้ แก้วฟ้าวันนี้เร็ว ตัวใหญ่มากนะครับ แม่น้ำผึ้ง 6 ตันไม่อยู่หรอกผมว่า บึกเลย ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศลมพัดเย็นสบายครับเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะฮะว้าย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 ไม่แย่แล้วไม่แย่แล้ว นี่ฮะ แก้วฟ้า แก้วฟ้าสวัสดี
จับหน่อยได้ไหม โอ้ยให้จับด้วย น้องให้จับอยู่
นี่ครับ จึงดิดจึงดิด กินอะไร กินอะไรกินอะไร กินอะไรอยู่ เอา โอ้โห เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอโอเคเอาให้เดี๋ยวให้แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงเอาสับปะรดให้แก้วฟ้าก่อนให้น้ำผึ้งก่อน เอา นี่ฮะ สะบัดให้ทรายออกนะฮะ
โนน้องหน้าบูดแล้ว เจ็บ เจ็บสีดูหน้าแดงแล้วนะ อ๋อจะสะบัดให้ดู
สะบัดให้ทรายออกนะ เสียงหน่อยเสียงหน่อยแล้ว ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ฟ้าบเข้าไปแล้ว
มาดูรังนกตรงนี้ดิ
อ่ะนี่ก็คือแม่น้ำผึ้งกับน้องแก้วฟ้าครับ